สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในมณฑลยูนนานเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2557 ซึ่งสำนักราชเลขาธิการได้เชิญผ่านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเรียบร้อยแล้วมีข้อความว่าประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ทราบข่าวเหตุการณ์แผ่นดินไหวในมณฑลยูนนานซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายอย่างหนักต่อทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานในประเทศของท่านข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมายังท่านและผู้ประสบความสูญเสียจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้พระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปร วันนี้เวลา 16:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 ทั้งภาคเช้าและบ่ายมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีสาขาต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญา 3,973 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมุ่งพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนสู่มาตรฐานสากลเตรียมความพร้อมด้านวิชาการและวิชาชีพและสร้างเครือข่ายความร่วมมือภายนอกสนับสนุนโปรแกรมเพื่อพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศแก่คณาจารย์บุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเน้นการพัฒนาท้องถิ่นจัดการศึกษาพัฒนาหลักสูตรร่วมกับประเทศในภูมิภาคเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนให้บริการวิชาการพัฒนาผู้ประกอบการด้านอาหารอัญมณีและเครื่องประดับ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเน้นพัฒนาบัณฑิตให้ใฝ่ดีใฝ่รู้สู้งานจัดสรรกิจศึกษาและผลิตครูพันบึงให้เป็นครูนักพัฒนาท้องถิ่นอนุรักษ์และพัฒนาภูมิปัญญาไทยหลักสูตรมวยไทยศึกษาแพทย์แผนไทยและตั้งสถาบันวิชาการและวิจัยภูมิปัญญาไทย ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทเน้นเรื่องความรับผิดชอบที่มี3ประการ คือความรับผิดชอบต่อตนเอง ได้แก่การประพฤติปฏิบัติตนแต่ในสิ่งที่ดี ไม่กระทำสิ่งที่เสื่อมเสียหาย ความรับผิดชอบต่องานได้แก่ตั้งใจมั่นอยู่ในงาน ไม่หลีกเลี่ยงละเลย ความรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้แก่การเข้าใจโดยตระหนักว่าความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงของส่วนรวมนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนได้รับร่วมกัน ทุกคนจะมีหน้าที่ที่จะต้องร่วมพัฒนาและแก้ไขจนเต็มความสามารถและในวิถีทางที่จะทำได้ วันนี้เวลา 9:22 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลบ้านหมอ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ทรงกดปุ่มเปิดแพร่กลุ่มป้ายอาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาที่ได้พระราชทานนาม และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประดิษฐานบนอาคาร เป็นอาคารผู้ป่วยนอก2ชั้น มีห้องตรวจ ห้องอุบัติเหตุ ห้องผ่าตัด ห้องยา ห้องคลอด และห้องให้คำปรึกษาสุขภาพจิต รองรับการให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยอย่างมีมาตรฐาน โรงพยาบาลบ้านหมอเดิมเป็นสุขศาลาตำบลบ้านหมอ ปัจจุบันยกฐานะเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง ดูแลประชาชนในพื้นที่กว่า 40,000 คน มีผู้มาตรวจรักษาแผนกผู้ป่วยนอกเฉลี่ย 110,000 รายต่อปี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสระบุรี ที่มูลนิธิชัยพัฒนาตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปี 2554 เพื่อเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์พืชผักพื้นบ้านพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ พื้นที่ประมาณ 200 ไร่ ระยะแรกปรับพื้นที่เพื่อปลูกถั่วเขียวมะละกอฟักทองและผักพื้นบ้าน ปัจจุบันผลิตเมล็ดพันธุ์ผักได้แล้ว 19 ชนิด บรรจุซองพระราชทานแล้วกว่า 960,000 ซอง ที่โรงคัดแยกเมล็ดพันธุ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของกรมชลประทาน ที่ปรับปรุงสระน้ำเดิมให้กักเก็บน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี ส่วนโครงการความร่วมมือที่มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทำวิจัย เช่นปรับปรุงพันธุ์ถั่วเขียวที่เหมาะต่อการทำถั่วงอก ทนทานต่อสภาวะโลกร้อนและน้ำท่วมขังพบว่าได้ถั่วเขียวลักษณะเด่น คือเมล็ดโต ทนทานน้ำท่วมได้ 5-8 วัน ให้ผลผลิตสูง 180-220 กิโลกรัมต่อไร่ โครงการพัฒนาพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์มะละกอเริ่มเมื่อปี 2555 รวบรวมได้แล้ว 58 สายพันธุ์ ที่ผ่านมาผลิตเมล็ดพันธุ์มะละกอได้ 50 กิโลกรัม แจกจ่ายแก่เกษตรกร 50,000 ครัวเรือน มีการทดสอบการงอกเพื่อควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์อย่างต่อเนื่อง โครงการปรับปรุงพันธุ์ฟักทองเพื่อสารอาหารสูง พัฒนาและทดสอบพันธุ์ได้ 98 สายพันธุ์พบฟักทองพื้นเมืองจากจังหวัดศรีสะเกษปรับตัวได้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนพันธุ์พื้นเมืองของอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมให้ผลผลิตดีในฤดูร้อน ทั้งสองพันธุ์รอขึ้นทะเบียนพันธุ์ใหม่กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการปรับปรุงประสิทธิภาพความอุดมสมบูรณ์ของดินในศูนย์มีการวิเคราะห์หาปริมาณธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชพบว่าดินมีค่าความเป็นกรดด่างในระดับกลางถึงด่างอ่อน และต้องแก้ไขธาตุฟอสฟอรัสและกลุ่มจุลธาตุที่ยังไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยการใส่อินทรีย์วัตถุปรับปรุงโครงสร้างดินและใส่จุลินทรีย์ที่มีปริมาณอินทรีย์วัตถุต่ำ สำหรับโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนมีชาวบ้านจากตำบลผู้คาและตำบลหนองไทรขาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีร่วมผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเป็นข้าวพันธุ์สุพรรณบุรี1และปทุมธานี1ที่ผ่านมาผลิตได้แล้ว710 ตันมูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินงานสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีพรวบรวมและสะสมเพื่อให้เกษตรกรมีพันธุ์พืชที่ดีแม้ไม่ใช่พันธุ์ที่ดีที่สุดในเชิงเศรษฐกิจแต่จะเป็นพันธุ์ที่คุณภาพเพียงพอสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพให้กับครัวเรือนสร้างความแข็งแรงมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน วันนี้เวลา 10:54 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีระพระวรชายาเสด็จไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสัญลักษณ์แห่งครอบครัวบ่อเงินในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีระพระวรชายาตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีตั้งขึ้นเพื่อน้อมนำพระปณิธานของทั้งสองพระองค์ในการขยายผลโครงการสายรักษ์แห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีระพระวรชายาทรงเน้นเรื่องความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวเนื่องจากยังมีบางส่วนขาดความตระหนักในเรื่องของสถาบันครอบครัวศูนย์สามวัยสารสัญลักษณ์แห่งครอบครัวบ่อเงินเป็นศูนย์ที่ 49 เปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่ปี 2552 ดำเนินกิจกรรมตาม 5 แนวคิดพระราชทาน ปัจจุบันมีสมาชิก 1,049 คนในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรมล้ำค่าสมญาปทุมธานี เป็นการแสดงดนตรีไทย เพลงยอยศปทุมธานี และลำตัดศูนย์สามวัย กิจกรรมวัยใสห่างไกลการตั้งครรภ์ไม่พร้อม กิจกรรมครอบครัววิถีไทยมอญรามัน กิจกรรมวิถีไทยหัวใจพอเพียง และกิจกรรมสายใหญ่สร้างอาชีพพร้อมทอดพระเนตรกิจกรรมผู้สูงวัยใส่ใจลูกหลานด้วยการเล่านิทาน ประกอบกับการปั้นแป้งโดและวาดภาพ ต่อจากนั้นเสด็จไปศาลาสร้างสุขทอดพระเนตรกิจกรรมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพเพื่อดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยการใช้ขวดน้ำเป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายโอกาสนี้ทรงสาธิตและประทานคำแนะนำในเรื่องท่าออกกำลังกายด้วยขวดน้ำแก่ผู้สูงอายุอย่างถูกต้องเนื่องจากต้องเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพราะหากออกกำลังกายผิดวิธีจะเป็นโทษได้พร้อมทั้งทอดพระเนตรกลุ่มแม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายรักแห่งครอบครัวจังหวัดปทุมธานีที่มาร่วมประกอบอาหารพระราชทานเลี้ยงราษฎรและทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดด้วย เวลา 13:32 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีราพระวรชายาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยประทานพระวโรกาสให้นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำผู้ชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์สำหรับเยาวชนประจำปี 2557 พร้อมคณะกรรมการจัดงานการประกวดเฝ้ารับประทานรางวัลด้วย